여러분 안녕하세요. KHEM KOREA 입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะวันนี้เข็มมีตัวอย่างการใช้ประโยคแบบเปรียบเทียบของ 에 กับ 에서 เอ กับ 에서 คืออะไรเล่าก่อน 에 กับ 에서 นะคะ เป็นคำชี้ที่เอาไว้ชี้สถานที่ในภาษาเกาหลีอะเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมีคำชี้ต่างๆ โน่นนี่นั่นเยอะมากนะคะ เช่น ชี้ประธาน ชี้กรรมของประโยค ชี้เวลาแบบนี้ก็มีนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนคำที่เป็นคำชี้สถานที่กันเออจริงๆหลายคนน่าจะเคยเห็นคลิปไปแล้วเนาะว่าเราทำคลิปไอ้คำชี้สถานที่อะเยอะ แต่ทีนี้หลายคนยังถามอยู่ว่า 에 กับ 에서 มันต่างกันอย่างไร วันนี้เข็มมีตัวอย่างประโยคแบบชี้คู่กันมาเลยนะคะว่า 에 ใช้แบบนี้ 에서 ใช้แบบนี้ หลายคนอาจจะชอบจำเป็นตัวอย่างประโยค จะได้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน อ่ะทีนี้เอาประโยคแรกก่อนนะคะ เล่าให้ฟังก่อนว่าคอนเซปต์ของเขาง่ายๆเลยนะ แบบง่ายๆนะ 에 เนี่ยจะใช้ชี้สถานที่ที่เป็นการเดินทางเฉยๆเช่น เออเราไปที่นั่น เราไปที่นี่ เพื่อนมาที่นั่น เพื่อนเข้าไป เพื่อนออกมาแบบนี้ จะใช้กับคำศัพท์ที่เป็นการชี้การเคลื่อนไหวเฉยๆ ส่วน 에서 นะคะ จะใช้ชี้สถานที่ที่เกิดการกระทำขึ้น อย่างเช่น เออเรากินข้าวที่นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะอย่างเงี้ย มันเกิดการกินข้าวขึ้น หรือเข็มนอนที่นั่นแบบนี้นะคะ มันเกิดการนอนขึ้นมา พอมันเกิดการกระทำแบบนี้ขึ้น เราจึงจะเลือกใช้ 에서 นั่นเองค่ะ เรายังไม่พูดถึงความหมายอื่นของ 에서 นะ พูดถึงแค่ความหมายนี้ความหมายเดียวก่อนอย่างเช่น 집에 있어요 집에 있어요 อยู่บ้าน 집에 있어요 เห็นปะ อยู่บ้าน 집에 있어요 มันเกิดการอยู่อย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่บอกว่าเนี่ยอยู่ที่นี่ แบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเข็มบอกว่า โอเค เข็มอยู่บ้าน แล้วก็เข็มพักผ่อนที่บ้านด้วย จะใช้คำว่า 집에서 쉬고 있어요 집에서 쉬고 있어요 เข็มพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เห็นไหม มันเกิดการพักผ่อนขึ้น เราจึงเลือกใช้ 에서 นั่นเองค่ะ ไปโรงเรียนล่ะ ไปโรงเรียน โรงเรียนคือ 학교 ใช่ไหม 학교 학교에 가요 เราไปเฉยๆนี่ 학교에 가요 เอา 에 วางไว้หลังคำที่มันเป็นสถานที่นะ อย่างเงี้ย อย่าง 학교 แปลว่าโรงเรียน 에 ก็ต้องอยู่ข้างหลัง 학교 ใช่ป่ะ 학교에 가요 ไปโรงเรียน 학교에 가요 ไปโรงเรียน ทีนี้ถ้าเข็มบอกว่าเข็มเรียนที่โรงเรียนเนี่ย มันเกิดการเรียนขึ้นมาแล้ว มันเกิดการกระทำเกิดการเรียนขึ้นมา เราจึงใช้เป็น 학교에서 공부해요 학교에서 공부해요 เรียนที่โรงเรียนนั่นเองค่ะทุกคน 학교에서 공부해요 เกิดการเรียนขึ้นจึงใช้ 에서 แบบนี้ดูง่ายขึ้นไหมอ่ะ มาที่ห้อง 방에 와요 방에 와요 방 แปลว่าห้องใช่ไหมคะ 방에 와요 와요 คือมาอ่ะมาห้องมาห้องแบบนี้นะคะ 방에 와요 방에 와요 มาที่ห้องนี้ ถ้าสมมติว่ามาห้องแล้ว แล้วมาเล่นเกมที่ห้องแบบนี้นะคะ เล่นเกมที่ห้อง ในห้องเนี่ยมันเกิดการกระทำขึ้น คือเกิดการแบบเล่นเกมขึ้นใช่ปะเราจึงเลือกใช้ 에서 กลายเป็น 방에서 게임해요 방에서 게임해요 นะคะ แปลว่าเล่นเกมอยู่ที่ห้องจึงเลือกใช้ 에서 ง่ายปะ ฟังดูง่ายเนาะ คอนเซ็ปต์มันไม่ได้มีอะไรมากเลย คือดูว่าประโยคนั้นเราอยากจะใช้คำกริยาไหม อยากจะให้เกิดการกระทำขึ้นในประโยคที่เราแต่งไหม ถ้าเราอยากจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย ให้เราเลือกใช้ 에서 ไปภูเขา ภูเขาคืออะไรคะ 산 산 ใช่ไหม 산에 가요 산에 가요 ไปภูเขาก็เราบอกว่าเราไปเฉยๆนี่ยังไม่ได้บอกว่าทำอะไรเลย แค่บอกว่าไปใช่ปะเราก็ใช้ 산에 가요 ใช้ 에 แค่คำเดียวได้ ถ้าบอกว่าออกกำลังกายที่ภูเขา ปกติชาวเกาหลีเขาชอบไปปีนเขากันใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนขึ้นก็จะมีการวอร์มนู่นนี่นั่นนิดนึงอย่างนี้ ออกกำลังกายที่ภูเขา เขาจะใช้คำว่า 산에서 운동해요 มันเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการออกกำลังกายขึ้นที่ภูเขาดังนั้นจึงต้องใช้ อันนี้เข็มพูดคนเดียวอยู่ปะเนี่ยอ่ะ 에서 ใช่ไหมคะ ใครตอบ 에서 เก่งมาก เพราะว่ามันเกิดการกระทำขึ้นถูกปะอืม 산에서 공부해요 ไม่ใช่ 산에서 운동해요 산에서 운동해요 ออกกำลังกายที่ภูเขานั่นเองค่ะ 산에서 운동해요 ใช้ 에서 เพราะว่ามันเกิดการกระทำขึ้น เก่งมาก เริ่มจับคอนเซปต์ได้แล้วใช่ไหม ถัดมาอยู่ที่ห้องน้ำฉันอยู่ที่ห้องน้ำเพื่อนโทรมา แกอยู่ไหนหายไปนานมากกินไหมข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่ากินตอนนี้อยู่ห้องน้ำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแบบนี้นะคะ สามารถบอกเพื่อนได้ว่า화장실มันอยู่เฉยๆใช้อะไร 에 หรือ 에서 에 ใช่ป่ะ 화장실에 있어요 화장실에 있어요 อยู่ที่ห้องน้ำใช้ 에 เพราะว่ามันบอกการอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย แค่บอกว่าอยู่ในห้องน้ำเฉยๆใช่ไหมคะ 화장실에 있어요 화장실에 있어요 นั่นเองค่ะ ถัดมาแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บอกเพื่อนว่าอยู่ในห้องน้ำเฉยๆ แต่เราบอกว่ากำลังเติมหน้าอยู่นะคะกำลังแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำใช้ 에 หรือ 에서 คะ 에서 ถูกต้องค่ะใช้ 에서 เพราะว่ามันเกิดการแต่งหน้าขึ้นในห้องน้ำใช่ไหมคะ 화장실 에서 ใช่ปะ 화장실에서 화장해요 อุ้ยขอโทษค่ะกำลังแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะในห้องน้ำเนี่ยมันเกิดการกระทำขึ้น จึงใช้ 에서 เพราะว่ามันเกิดการกระทำขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน 화장실에서 화장해요 แต่งหน้าในห้องน้ำอยู่ในครัวล่ะ ครัวในภาษาเกาหลีคือคำว่า 주방 ถ้าเขียนบอกว่าอยู่ในครัวใช้ 에 หรือ 에서 อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ใช้ 에 ใช่ไหมคะ 주방에 있어요 주방에 있어요 อยู่ในครัว แล้วถ้าทำอาหารอยู่ในครัวล่ะ ใช้คำไหน 에 หรือ 에서 ถูกต้องใช้ 에서 เพราะว่ามันเกิดการทำอาหารขึ้นใช่ไหมคะ 주방에서 요리해요 주방에서 요리해요 กำลังผัดข้าวเลย 주방에서 요리해요 กำลังทำอาหารอยู่ใน ครัว ถูกต้องค่ะ เก่งมาก โอเคค่ะ ทุกคนสรุปให้ฟังง่ายๆอีกครั้งหนึ่งว่าในภาษาเกาหลีจะมีคำชี้สถานที่ก็คือ 에 และ 에서 จริงๆมีคำอื่นอีกนะ แต่ว่าคู่ที่เขามักจะมาคู่กันคือคู่นี้นะคะ 에 และ 에서 ใช่ไหม 에 ใช้กับสถานที่เพื่อเป็นการบอกว่าอยู่ไม่อยู่ไปที่นั่นเข้าออกอะไรเงี้ยที่มันแสดงออกถึงการ movement การขยับเฉยๆ การเดินทางเฉยๆนะคะ ส่วน 에서 ใช้เมื่อเกิดการกระทำขึ้นในประโยค โอเคนะ เกิดอะไรขึ้นที่ไหนให้ใช้ 에서 หวังว่าดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะสามารถสร้างประโยคโดยการใช้คำชี้สถานที่ได้อย่างถูกต้องเนาะ ถ้าอยากพูดภาษาเกาหลีเก่งๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าต้องฝึกเยอะๆ เพราะว่าเราไม่มีทางอื่นแล้ว แล้วก็ถ้าไม่มีเพื่อนฝึกก็มาฝึกกับเข็มก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มและทีมงานจัดทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว อันยอง.